สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม กับทีมงานครับก็ออกมาเล่นคอนบ่ายอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับผม พอมันอยู่บ้านมันก็ร้อนนะครับผมอยู่ที่ไหนก็ร้อน นะก็เลยตัดสินใจว่ามาร้อนอยู่ป่าดีกว่าร้อนอยู่บ้านนะครับเพราะว่ามัน หายใจมันไม่สะดวกนะครับมาหายใจเอา อากาศร้อนๆอยู่ป่าดีกว่านะครับผมก็ วันนี้ข้ามฟากภูมานะครับมา ดูว่ามันคึกมันอะไรหรือยังเหมือนเดิมนะครับกำลังอยู่ในช่วงเช็คนกครับช่วงนี้นะครับว่าคึกหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดมันคึกนี่คือ ตอนเที่ยงตอนอะไรมันก็จะขันอยู่นะครับนกแต่ถ้ามันไม่คึกนี่มันก็เงียบนะครับเงียบทั้งหมดเลยนะจะเล่นได้แต่เช้ากับเย็นเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมมากับทีมงานนะจ่าแหลมผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแถว
แถวฝั่งผู้แถวแล้วเราใกล้ใกล้หน้าผมนี่แหละแถวคนเราวัฒนธรรมหน้าดอก
ครับครับ ครับเกือบถึงนา
ครับ
อาจารย์แหลมนะครับผม ก็ พอมีนกขันอยู่ครับพี่น้องครับ
แม่น
แต่ไม่รู้ว่ายังไงแต่ถ้าใส่แล้วมัน <laughs> นะครับ
ยังมีเสียงคู่เสียงอย่างใส่กัน
ได้ยินเสียงอะไรอยู่ครับผมช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2นี่นกกำลังเล่นครับช่วงบ่าย 2นี่ นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภูนะครับ
ครับ
มันลงมาครับนกจากภูลงมานี่แหละช่วงนี้ก็ถือว่า พลาดไปอยู่ครับ ก็ต้องรอช่วงเย็นอีก
ครับ
หรือยังไงหรือมันจะอยู่ข้างล่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับนกภู
แม่น
เพราะว่าขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรกินนะบินร้อนเฉย
แม่นบ่มี มันก็บ่ถ้าได้บุ่มใหม่บุ่มไหลก็บ่ทันไหล
ครับมันบินขึ้นไปนั่นเฉยๆร้อนเฉยๆนะครับมันก็จะ พักอยู่ข้างล่างนะครับนั่นเองนะครับผมเนาะเอาโอเคครับยังไงก็
ครับ
ขออนุญาตนะครับหาใบไม้พรางก่อนตัวนี้หายากหายากกว่าทองคำอีกครับใบไม้ช่วงนี้นะครับ <laughs> เอาโอเคครับผม ครับก็ใส่นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห แต่ว่า อยู่ไกลครับพี่น้องครับไม่รู้ว่าไมค์จะถึงหรือเปล่า นะครับอาจจะติดติดขัดขัดนะครับสัญญาณ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้นไม้ไม่มีพักไม่มีหลบเลย นะครับมีแต่แบบ กิ่ง <laughs> อยู่ไม่ได้ครับแดดแบบนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจถอยออกมาอีกนิดนึงนะครับไม่ทราบว่ามันจะ เสียงจะได้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับ <laughs> เอาโอเคครับผม ขออนุญาตนะครับหลบแดดก่อนไม่ไหวจริงๆครับพี่น้องครับแดดนี่โหแสบนะครับแสบร้อนมากครับพี่น้องครับ รอดูรอชมครับ ครับผมย้ายมาที่อีกฝั่งหนึ่งก็สัญญาณไม่ถึงครับพี่น้องครับ โอ้โหมันเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ของผมจะอยู่ตรงนี้ครับผม สัญญาณไม่ถึงครับเสียดายอยู่เพราะว่ามันเป็นพุ่มหนาครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นโล่งๆมันสัญญาณอาจจะไม่ติดนะครับ มันจะมีนกจ่าฝูงครับพี่น้องครับโอ้โหวันนี้ผมนั่งดูนกจ่าฝูงมันมากครับพี่น้องครับ นะไล่ตีไล่ต้อนเขาอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ เนี่ยนกอาจารย์แหลมนะครับนกอาจารย์แหลมเนี่ย จะอยู่ นะครับนี่นกอาจารย์แหลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ส่วน นกจ่าฝูงครับมันอยู่ต้นแห้งๆครับข้างบนนะครับ คือมันจะตีวนนะครับตีวนให้ไปรวมกัน นะผมก็เพิ่งเคยเห็น นะครับตีวนให้ไปรวมกันแล้ว มันก็ไปอยู่ข้างบนนะแล้วก็ไปคูอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ยอมลงนกอาจารย์แหลมนะเจ้าเสียงเล็กนะแกเอานกต่อมานะครับวันนี้ ผมนึกว่าจะเรียบร้อยนะครับได้ยินแต่เสียงคูใส่กัน นะครับอาจารย์แหลมบอกว่ามันอยู่ยอดครับ มันไม่ได้อยู่ร่วมต้นครับอ๋อผมก็เลย ชะแวบออกมา <laughs> นิดนึงครับมาดูนก ว่ามันทำไมมันคูกันจังนะผมมาดูแล้วมัน ไล่ไปไล่มาอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่เนี่ยนี่ครับนกจ่าฝูงมีตัวเดียวนะครับหวงอยู่ตรงนี้ เสียงใหญ่นะครับนก นะตีวนไปวนมาอยู่รอบเขานะครับไปคูอยู่ฝั่งนู้นนะครับกลับมานะครับมากิ่งแห้งนะครับวนอยู่นี่แหละ นะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับจ่าฝูงเนาะ ยังไม่รู้จุด นะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะ หาจุดเจอครับพี่น้องครับ เนาะเอารอดูต่อไปครับเผื่อมัน ต้อนฝูงแล้วมัน อยากจะลองสู้นะครับ ครับเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ นกเข้าฝูงครับดูครับ โอ้โห นะครับมาหลอกล่อให้เจ้าสมหมายนั้น เรียกครูใส่นะครับจนเหนื่อยครับพี่น้องครับ เนี่ยเข้าฝูง ทีละ 4-5 ตัวครับแต่ละฝูงเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคู่ นะครับนั่นก็3ตัวนะครับนี่อยู่กิ่งแห้ง นะครับไปแล้ว ครับโอ้โห สุดๆครับนกแถวนี้ก็คือเข้าฝูงครับช่วงนี้ นะครับ ไม่ค่อยจะ สู้นกมีตัวเดียวนั่นแหละครับ ที่ใกล้นกอาจารย์แหลมที่สุด นะครับคือเจ้าเสียงใหญ่ นะครับมันก็เลย ต้อนหนีแล้วมั้งครับ <laughs> มันจะเป็นเหมาะครับมีน้ำมีอะไร แต่ก็สัญญาณไม่ถึงครับ จะได้รู้ว่าเจ้าสมหมายขยันไหมวันนี้ นะครับ ต้อง ยอมรับนะครับ ไปแล้วครับ ครับบินสูงครับนก บินสูงมากๆเลยขึ้นภูแล้วครับ นู่นครับภู โอเคครับผม สำหรับวันนี้ ครับ ต้นก็โอเคสวยอยู่นะครับผม เป็นต้นตะโก ใส่แบบ นั่นเลยครับแบบใกล้ๆมดแดงครับ ต้นนี้จะมีมดแดง แต่ฝั่งนู้นนะไม่มี ครับ ต้องยอมแล้วครับ นี่ครับนก ยอดนะครับผม นะครับ ไม่ยอมลงครับนกต้นเหมาะมากๆเลยนะครับ เนี่ยมันมาจับ ต้นเนี่ยนะครับ หลอกล่อให้นกผมดึงครับนี่ ต้น กิ่งแห้งนี่ แล้วมันก็ไม่เข้ามาครับ นะถ้าเป็นต้นเดียวๆนี่ไม่แน่นะครับนี่เนาะ หน้านี้ยิ่ง ต่อยากขึ้นด้วยครับผมเนาะเอาโอเคครับ ขออนุญาตเอานกลงครับ ก็เอาอีกตัวหนึ่งนะครับลง นะครับ ได้ยินว่าอาจารย์แรมบอกว่ามันเข้ากันอยู่ครับพี่น้องครับ เข้ากันคู่กัน 2-3 ยกนะครับ โทรถามนะครับ ท่านว่ามันเข้ากันอยู่แต่ผมนะครับไม่ได้เฝ้าครับพี่น้องครับเนาะ ผมไม่ได้เฝ้านกเพราะว่าให้อาจารย์ แหลมดูให้นะครับผมก็เลยเนี่ยครับใส่ต้นสะเดาหนาๆไว้ก่อน นะครับผมใส่ยัดไว้นะครับกลัวเหยี่ยวกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลามันเข้าตีก็จะเข้าตียากหน่อย นะครับเนาะถ้าใส่ต้นแบบนี้นะมันโอเคครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าต้องเฝ้าครับ ไม่เฝ้าไม่ได้นะครับ <laughs> ยิ่งเป็นทำเลแบบนี้นะครับหัวหายครับ เนาะ <laughs> ผมใส่ยัดไว้เฉยๆแล้วครับผม นกมันก็เหยียบยากอยู่แล้วครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับนก มันไม่แบบ มุดลงมาหรอกครับพี่น้องครับเนาะ นะครับ ผมก็ ใส่ไว้นั่นเฉยๆครับผม ยัดไว้ ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถาม รายละเอียดนะครับกับอาจารย์แหลม นะครับว่าเป็นยังไงบ้างมัน ผ่านไหมนกเข้าแล้วมันเงียบมันสู้อะไรยังไงไหมนะครับเนาะสำหรับเจ้า ทางพาดนะครับผมเอาโอเคครับเอานกลงครับเดี๋ยวไปรอสรุปคลิปครับพี่น้องครับ ครับก็เอานกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับของอาจารย์แหลมนี่ เป็นไงบ้างนะครับผมเห็นแต่ตัวเสียงใหญ่นะครับตัวเสียงใหญ่นี่มัน ไอ
บ่นั่นดอก
เป็นตัวจ่าฝูงเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับ
จ่าฝูงนี่แหละผมนั่งดูอยู่นะว่ามันจะยังไง
มันบ่หัวซ่า
ครับ
ลงมาหานกเขาดอก
โอ้โหเข้าไปใกล้เฉยๆเนาะ
รอ แต่นกตัวเฮานี่แหละ
ครับ แต่ว่ามันไม่ยอมเข้าร่วมต้น
ครับ
นะครับวันนี้พวกเราเอามากันคนละ2ตัว นะครับผมเอาเจ้าสมหมายนะครับแล้วก็เจ้า ทางพาดมาฝึกนะครับวันนี้นะครับส่วนอาจารย์แหลมนั้นเอาเจ้า เสียงเล็ก
ครับ
นะครับกับนกของอาจารย์ยันที่ให้มาตัวที่2
แม นครับ
เป็นไงพอใจไหมอาจารย์นกตัวนี้
ตอนนี้ก็พอใจอยู่แต่ว่ามันตื่น ขนมันหล่น
อ๋อนกยังไม่เคยขึ้นรถ
แมนครับขนแตกซะเราใครอยู่ตัวมันคันให้ยังเฮ็ดให้อยู่
ครับครับ ของผมก็ เอามาก็ให้อาจารย์แหลมเฝ้าครับอีกตัวหนึ่งเจ้าทางพาด
ครับ
เนี่ยนะครับใส่อยู่ตรงนี้แหละเป็นไงอาจารย์ได้ยินเจ้าทางพาดไหม
โอ้ยเขา
ฮะ
หามสองเที่ยวผุนสามเที่ยวผุน
ฮะ
คู่ใส่กันสามยกผุนสี่ยกผุน
เลย
นี่ผมนั่งอยู่นี่เนาะแต่ว่า
นั่งอยู่ตรงเถียงนานี่โอ้ก็ใกล้ๆครับเพราะว่าผมบอกว่าให้อาจารย์แหลมนั้น
แม่น เพราะว่านก
เฝ้าให้หน่อย
มันก็เข้ามามันก็คู่ใส่กัน
นะครับ
เขาคู่ตอบมันก็คู่ตอบ
ครับ
ใส่กันสามยกเขาไปทารุ่นว่าจะได้ยินเสียงบ๊อบบ๊อบบ๊อบบ่มี แต่
ครับ
ติ้วออกเลยนกปลา
ครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เฝ้าครับเพราะว่าอะไรผมไม่ได้เฝ้าผมก็เลยใส่ยัดพุ่มอาจารย์แหลมกันไว้ครับกันเหยี่ยวกันอะไร
ครับ ครับแล้วเขาท้ายเดี๋ยวเขาท้ายนกมันบ่ละพ่อ
ครับ ผมใส่เจ้าทาง พาดไว้ตรงนี้นะครับนู่นครับเจ้า สมหมายอีกฝั่งหนึ่งครับคนละโยชน์เลยครับผมก็เลยแบบ ยังไงมันไม่ได้เฝ้าแล้วนะครับก็เลยใส่อัดพุ่มไปเลยเนาะถ้าใส่ต้นแบบมอๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีแต้มนะครับวันนี้
บ่เนี่ย นี่สีว่าเนี่ยเลย
ครับผมถ้าโล่งๆนะผมยัดเข้าใต้ต้นเลยนะครับตามที่ท่านเห็นนั่นแหละพี่น้องครับ นะยัดไว้ตรงพุ่มหนาๆเลย นะครับเนาะอ่ะเอาละครับผมไม่เป็นไร
แมน
ถือว่าวันนี้ ประทับใจทั้งสองคนนะครับสำหรับนกใหม่นะครับสำหรับตัวที่เอามาจาก
ครับ
ของอาจารย์แหลมเอามาจากอาจารย์ยัน
ครับ
นะครับผมก็เจ้าทางพาดก็ถ่ายขนมานะครับแถมไม่ได้ออก
ตั้งซื้อแล้ว
นานแล้ว
มักมันนี่นพรัตน์ตั้งซื้อมัน
โอ้โหใส่ชื่อมณีนพรัตน์
นี่ตั้งให้แล้ว
รัดนกหรือว่ารัดคอ
ลั่นนกลั่นนก
อ๋อรัดนกเนาะ <laughs> อย่ารัดคอนะครับ เสียดายครับไม่ถึงครับมันเนี่ยอาจารย์แหลมถ้าใส่โล่งๆของนี้คือมันเข้าใกล้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ
ลั่นนก แมนแมน
สัญญาณไมค์มันไม่ถึงครับแถมใส่พุ่มด้วยนะมันก็เลยแบบ จบข่าวเลยนะครับนั่นแหละเอาไม่เป็นไรนะครับถือว่าวันนี้ก็
แมนครับแมนแมนแมน
นกสายภูก็เริ่มจะขันแล้วครับพี่น้องครับ
ครับครับ
นะเริ่มจะขันแล้ว
บ้านไปอื้อตกหัวคนแล้ว
ฮะ
<laughs> บ้านไปอื้อตกหัวคนแล้ว
ครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้ยินเสียงนก ของผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเจ้าสมหมายท่านก็ฟังจนเบื่อแล้วล่ะนะครับได้ยินแต่เสียงมันนั่นแหละนะครับมันก็เล่นอะไรปกติของมันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่านกป่ามันมีตัวเดียวครับที่คึกครับมันเป็นจ่าฝูงอยู่มันยังไม่ออกฝูงครับนกนี่
ครับ แมน แมนแมน
ถ้าออกฝูงนี่ผมว่าจัดจ้านกว่านี้นก
แมน
มันจะมีทุกต้นทุกอะไรที่เราใส่เลยครับพี่น้องครับมันต้อนมันบินต้อนบินต้อน
แมน แมนบินมานี่แหละบินมานี่แหละบินมานี่ผมเห็นมันดิ
ครับ คูกันไปคูกันมาอยู่ครับหมายถึงว่าคูไล่เขาอ่ะนะครับ
แมน แมน
มีตัวเดียว
แมนมีตัวเดียว
ครับผมนี่นะผมใส่ทิวนี้ก็มีตัวเสียงเล็กมาเข้าเจ้าทางพาดอยู่
แมนมานี่บางนี้บ่ขับไปนี้ มันมานี่มันขึ้นไปซื้อนี่ไปเลย
ครับผม
ตัวนี้
ครับผมอ่ะเอาล่ะพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจทำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องที่เคยรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับจ่าแหลมครับผมไปก่อนครับจ่าแหลมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดี